มาทุกคนวันนี้เราจะมาหาในส่วนของดันเจี้ยนลับนั่นเองซึ่งดันเจี้ยนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเรายิ่งไปชั้นที่สูงๆเนี่ยมันจะได้ในส่วนของพวกแบบของดีๆพวกอาวุธดีๆหรือแม้แต่อัญมณีดีๆเนี่ยผมบอกนะว่าแม่งของดีจัดแต่ในคนอย่างที่บอกไปคือมันเป็นดันเจี้ยนทุกคนเราจะต้องเตรียมในส่วนของพวกอาวุธเอย bandage เอยผ้าพันแผลเอยนั่นนี่เอยคือแบบมันจะต้องเตรียมพร้อมพอสมควรอย่างที่บอกไปคือดันเจี้ยนเนี่ยมันให้ของดีก็จริงแต่มอนเนี่ยมันก็เกิดมาเยอะมากทุกคนเฮ้ยพี่เจอของดีว่ะน้องกล่องแดงอะเอ็กดีชิบหายเลยพี่เจอของดี อุ้ยอุ้ยมาทุกคนเคลียร์เสร็จแล้วฮะกล่องแดงทุกคนอุ้ยอันนี้อัญมณีเอ้ยอันนี้กล่องอะไรอะ กล่องอะไรวะ เอ้ยยังแจมเลย เฟี้ยวจัดทุกน่าจะพอฮะนี่ครับหอคอยจะเป็นแบบนี้เว้ยทุกคนถ้าเป็นใน map เนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปอ่าที่ craft ของอะทุกคนเป็นโต๊ะ craft เฮ้ยมีมอนอยู่ว่ะสามตัว แล้วเราก็มาโต๊ะ craft แบบนี้ฮะ นี่ฮะมี hammer มีผ้าพันแผลแล้วก็มีโล่เว้ยเลือกโล่เลยละกันโอ้โหของ craft อย่างยากขนหมีสี่อัน